เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผม Sxngdu นะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้บอทบูส Discord นะครับ ก็จะเป็นบอทตัวนี้เนาะ ก็ บอทตัวนี้ใช้งานง่ายครับ กดเติมเงินก็ แนะนำว่าให้เป็น wallet นะครับ เพราะว่าตอนนี้ธนาคารยังไม่ได้ทำนะครับ ผมยังไม่ได้ทำระบบเลย ผมขี้เกียจ โอเค ประมาณนี้นะ อ่า เช็คเงินก็เช็คเงินดู นี่นะครับ นี่จำนวนเงินก็จะเข้าเนาะ แล้วก็ประวัติ วิธีใช้งานนี่เดี๋ยวผมจะเป็นคลิปนี้แหละ โอเค จากนั้นให้ทุกคนเลือกเซิร์ฟ อ่า ให้หาเซิร์ฟเวอร์ครับ เช่นเราเอาเซิร์ฟนี้นะ เซิร์ฟนี้ นี่ครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์มาเลย อ่า เราก็ไปหา ดิสนี่ อ่า ไม่ใช่นี่วะ นี่นี่ อ่าฮะ แล้วก็เลือกเนาะ ผมก็จะวางไป แล้วก็จำนวนสองเม็ด อ่า ป้อนอะไรก็ได้ แล้วก็ นี่สองเม็ด สองเม็ดบูส อ่า จากนั้นก็ส่งครับ นี่ เรียบร้อยฮะ ส่งเม็ดเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ